สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy นะคะ กลับมาพบกับฟิล์มค่ะ และมุมมองทองคำในวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 11 เดือนมกราคมนะคะทุกคน โอ้โห ขึ้นปีใหม่กันแล้วนะคะ ไม่ได้เจอทุกคนนานมากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะคะ ก็กลับมาแล้วนะ กลับมาอัดคลิปมุมมองทองคำแล้วนะคะ หลังจากที่หยุดปีใหม่กันไปนะคะ ค่อนข้างที่จะยาวนานมากเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงให้ทุกคนได้พักผ่อนกันละกันเนาะ ไม่รู้ว่าได้พักผ่อนหรือเปล่า เพราะว่าปีนี้เนี่ยกราฟวิ่งดีมากๆ คือปกติเนี่ยช่วงปีใหม่นะคะ มันจะมีบางช่วงที่ volume ไม่ค่อยเยอะนะคะ spread ถ่างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมี pattern ให้เข้าเทรดนะคะ แต่ฟิลรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่2แล้วที่กราฟวิ่งดีมากๆนะคะ วิ่งทุกวัน วิ่งจนถึงวันที่ 30 ธันวาเลยอะ แล้วก็เปิดปีใหม่มาก็ไม่ได้มีการเปิด gap หรือว่าไม่ได้มีการสวิงอะไรที่แบบน่าตกใจนะคะ คือแทบจะเป็นปกติมากๆเลยนะคะ สำหรับการข้ามปีในปีนี้เนาะ ปีที่แล้วก็เหมือนกัน ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เหตุการณ์ปกติมากๆนะคะ ก็นะคะ แปลกดีนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยเข้าตลาดมาก่อนหน้านี้สัก 2-3 ปีนะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงปีใหม่เนี่ยตลาดจะเงียบมากนะคะ มีแต่รายย่อยเข้ามาเทรดรายใหญ่ไม่มีนะคะ ก็จะเห็นว่า spread ถ่างนะคะ pattern ก็ไม่ค่อยมีให้เทรดนั่นเองนะคะ แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของตลาดเหมือนกันเนาะ ที่ 2-3 ปีหลังเนี่ยรู้สึกว่า volume ดีมากนะคะ แล้วก็เทรดได้ทุกวันเลยนั่นเองนะคะ อ่ะ เอาล่ะทุกคนนะคะ ไม่ได้เจอทุกคนนานก็คิดถึงมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีอะไรจะพูดคุยกับพวกเราเยอะมากๆเลยนะคะ อ้อ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะพาไปดูกราฟทองคำกันนะคะ ฟิล์มอยากจะมาบอกทุกคนเล็กน้อยแล้วกันว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีใหม่ใช่ไหมคะ ซึ่ง Bravo เราเนี่ยจะไม่เพียงแค่สอนเทรดแล้วนะคะ แต่จะเพิ่มในด้านของการลงทุนเข้ามานะคะ อย่างที่หลายๆคนทราบนะว่า Bravo เนี่ยใช้โบรกเกอร์ XTB เป็นหลักนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย XTB เนี่ยเขามีการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ทำให้เราสามารถที่จะเทรดได้ด้วย เก็งกำไรระยะสั้นได้ด้วย และสามารถที่จะลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีพวกหุ้นต่างประเทศนะคะ เยอะมากนะคะ กว่า 3,000 ตัวที่สามารถที่จะมาลงทุนได้ ไม่ใช่การเทรดแล้วนะคะ เป็นการที่ถือหุ้น เป็นเจ้าของหุ้นนั้นจริงๆอ่ะ และสามารถทำได้เลยภายในแอปนะคะ ขั้นต่ำในการซื้อหุ้นเนี่ยแค่ 10 ยูโรเท่านั้นเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินแบบหลายพัน หลายหมื่น หลายแสน หลายล้านก็สามารถที่จะซื้อหุ้นต่างประเทศได้แล้วนะคะ ใน XTB เลยเนาะ ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะซื้อหุ้นเป็น Fractal ได้ด้วยนะ อย่างเช่นแบบหุ้นบางตัวราคามันหลายพันเหรียญอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะซื้อบางส่วนก็ได้นะ และได้ปันผลด้วยนะคะ ก็ได้ลดหลั่นกันไปตามจำนวนหุ้นที่เรามีอยู่นั่นเองนะคะ รวมถึงเขาได้มีการเพิ่มนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น ETF เข้ามาด้วยนะคะ เราสามารถที่จะซื้อกอง ETF นะคะ เลือกได้เลยว่าเฮ้ยกองไหนเนี่ยผลประกอบการเป็นยังไงนะคะ 5 ปีเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ฟิล์มลอง ลองเล่นดูบ้างแล้วนะคะ จะมีบางกองแบบโห5 ปีเติบโตเป็น 100% เลยนะคะ บางกองเนี่ยเติบโต 5 ปีประมาณแบบ 40-50% และดอดาวเนี่ยต่ำมากๆ ซึ่งฟิล์มมองว่ามันเป็นอะไรที่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่นอกจากเราจะเทรดแล้วด้วย เรายังสามารถที่จะลงทุนได้ภายในแอปเดียวกันด้วยเลยนะคะ ก็ประกาศให้ทุกคนทราบแล้วกันนะคะ ว่าตลอดทั้งปีนี้นะคะ Bravo ก็จะมีในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากการเทรดนั่นเองเนาะก็มาเติบโตนะคะไปด้วยกัน เราสร้างรายได้ด้าน Active และเรามาทำในส่วนของ Passive ไปด้วยกันในปีนี้เลยนะคะอ่ะโอเค มาค่ะทุกคนมาดูกราฟทองคำกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเทรดยังไงดีนะคะ รู้สึกว่าทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะพักตัวเลยทีเดียวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นกราฟทองคำนะคะ ใน time frame week นะคะ โอ้โห week ใหญ่ไปไหม ไม่นะคะ ขอไปดูเดือนก่อนดีกว่า นี่กราฟ time frame เดือนนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าทองคำเนี่ยเป็นยังไงคะ เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ หลังจากที่น้องเขาเนี่ยก็ได้พักตัวอยู่นานพอสมควรนะคะ หลายปีทีเดียวนะคะ ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยล่าสุดก็คือพุ่งทะยานขึ้นไปนะคะ ทะลุทำราคา all time high สูงสุดในประวัติศาสตร์ไปได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปรับตัวเป็นขาขึ้นอย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะในภาพของ time frame month นะคะ มีโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จ่ออยู่แถวแนวต้านเดิมนะคะ นี่เลยจ่ออยู่แถวแนวต้านเดิมแบบนี้นะคะซึ่งจุดนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดวัดใจนะคะ ว่าทองคำเนี่ยจะย่อก่อนหรือจะไปเลยนะคะ เดือนนี้เนี่ยเดือนมกรานะคะฟิล์มอยากให้ทุกคนรอดูดีๆว่าแท่งเทียนจะปิดยังไง ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนเดือนมกราปิดเขียวแบบนี้แล้วก็บอกเลยนะว่าบินอีกไกลนะคะ แต่ถ้าแท่งเทียนเดือนมกราเดือนนี้นะคะ ปิดแดงลงมาปิดใต้แนวต้านอันนี้ที่ราคา 2070 นะคะ ต้านที่เป็นประวัติศาสตร์เนาะถ้าปิดแดงใต้ 2070 มีโอกาสที่จะย่อก่อนนะคะ ในเดือนถัดไป โอเคไหมอาจจะย่อมาเนี่ยแนวรับนะคะ แนวรับแรกเลยก็จะอยู่แถวแถวนี้เห็นไหมคะ แถวแถว1810 นะคะ ถ้าไม่หลุด 1810 ขึ้นต่อ โอเค ก็ไปตามเทรนด์นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ โอเคไหมลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถ้าหลุด 1810 นี่เรื่องใหญ่ โอเคไหมถ้าหลุด 1810 นี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ เราก็จะรู้กันว่ามันเป็น pattern ที่เป็น QM sell ใช่ไหมราคาทองเนี่ยอาจจะย่อครั้งใหญ่ก็เป็นได้ โอเคไหมคะ อาจจะย่อลงมาแบบนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันเพื่อไปหาแนวรับถัดๆไปนะคะ นี่ก็จะมีdemand อยู่แถวๆนี้อีก 1 จุดนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบนั้นไหมนะคะ เราไม่อาจทราบได้ โอเคไหมเพียงแต่เรารู้ว่าอ๋อมันมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าณตอนนี้นะคะ เพราะภาพมันเฉลยมาแค่นี้ โอเคไหมในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะอ่ะโอเค รู้แล้วหน้าเทรด buy ได้เปรียบ แต่ว่าตอนนี้ติดต้านสำคัญอยู่นะคะ รอดูแท่งเทียนเดือนนี้ว่าจะทำยังไงนะคะ เรามาดู time frame week กันบ้างค่ะ time frame week นะคะ ก็แน่นอนตอนนี้ค่อนข้างที่จะ sideway นะคะทำไมถึงบอกว่า sideway เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเราเห็นชัดเจนนะคะว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้เห็นไหมคะ แต่ว่าราคาเนี่ยย่อลงมาแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ไปไหน ถ้ามันจะขึ้นต่อมันควรจะต้องทำ high ชนะ high ก่อนหน้าเห็นไหมคะ แต่ตอนเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันมาติดแนวต้านเดิมนี่แหละ 2070 นี่แหละนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ปิดตัวเป็นสีแดงนะคะ ย่อลงมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะอาจจะพักตัวอยู่แถวนี้นะคะ แล้วสะสมแรงซื้อก่อนอะแล้วค่อยพุ่งขึ้นอีกทีหนึ่งก็เป็นได้ แต่ถ้าแรงซื้อหมดจริงๆ ติด 2070 จริงๆนะคะ ก็อาจจะย่อลงมานะคะ ถ้าย่อลงมาแบบนี้นะคะ ก็อาจจะได้ sell ลงมาก่อน โอเคไหมอาจจะได้ sell ลงมาก่อน มี demand ที่รองรับอยู่ตรงนี้เลย นี่ อุ้ยจุดนี้สวยนะทุกคนว่าไม่ได้ จุดเนี้ยสวยมากๆนะ ถ้าลงมาเนี่ยจะต้องมีเรา หมายถึงว่าเรารอ buy อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เราจะรอ buy อยู่ตรงนี้ ถ้ามันลงมานะ แล้วก็เป็นจุดที่สวยด้วย ถ้าเกิดว่าใครแบบจะซื้อทองคำแท่งอะไรอย่างเงี้ย ฟิล์มมองว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่น่าเก็บอะตอนนี้ราคาปัจจุบันอะไม่น่าเก็บเพราะว่าดอยมากๆเลยนะคะทุกคน ทองคำแท่งเนี่ยฟิล์มมองว่าแถวๆเนี้ยน่าสนใจมากๆนะคะ แถวๆราคา 1845 ถึง 1810 ฟิล์มไม่แน่ใจว่าราคาที่เป็นราคาไทยบาทเนี่ยมันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าฟิล์มวิเคราะห์กราฟที่มันเป็นดอลลาร์ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูอัตราแลกเปลี่ยนนู่นนั่นนี่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อทองคำแท่งเนาะที่เป็นราคาไทยบาทนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะใน Time Frame Week ตอนนี้ติดแนวต้านแล้วก็ค่อนข้างที่จะ sideway อยู่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วปิดแดงเนาะแต่เราก็จะเห็นว่ายังมี demand ตรงเนี้ยที่พยายามดันราคาอยู่เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีแนวรับตรงนี้ด้วยเล็กๆ1อันนี่แถวแถว 2,000 อ่ะฟิล์มวางเป็นราคาแบบกลมๆแล้วกันนะคะแถวแถว 2,000 ที่ราคาเนี่ยยังพยายามยืนอยู่เห็นไหม เห็นไหมยังคงพยายามยืนเหนือ 2,000 อยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นได้ที่วิ่งเล่นในกรอบนี้นะคะ 2,000 ถึง 2,070 นะคะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ ถ้าลงมาแล้วมีสัญญาณ confirm ให้ buy จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เรา buy ก็เป็นได้เนาะอ่ะมาดูต่อนะคะใน time frame day กันบ้าง ใน time frame day นี่ก็ยิ่งเห็นชัดเลยนะคะว่าค่อนข้างที่จะพักตัวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาติดแนวรับเล็กๆนะคะของ time frame day แถวๆนี้นะคะ2016 2017 แถวๆเนี้ยนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ แล้วก็แท่ง day เนี่ยทุกคนเห็นไหมประมาณ 2-3 แท่งเนี่ยลูดขึ้นลูดลงอยู่แถวนี้นะคะ ยังไม่ไปไหนสักทีนะคะ ลงมาก็ถูกดันขึ้นไป ขึ้นมาก็ถูกตบลงมาอยู่แถวนี้อยู่นะคะ ก็พักตัวนะคะ ยังไม่มี pattern ที่ชัดเจนอะไรนะคะ เป็น pattern เป็นแท่งเทียนกลับตัวไหมก็ยังไม่ใช่ แล้วก็ไม่ได้เกิดในจุดที่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นด้วยนะคะสำหรับทองคำใน time frame day ในตอนนี้เนาะแต่ว่าแท่ง day เมื่อวานเนี่ยปิดแดงนะคะ ปิดแดงลงมาแล้วก็ลูดไส้ด้านบนเล็กน้อยนะคะ ก็แสดงถึงว่ามีแรงขายอยู่พอสมควรนะคะ แต่เทรนด์เนี่ยยังไม่ได้เป็นขาลงนะ เพราะฉะนั้นจะ sell ได้อย่างเต็มกำลังเนี่ยก็ยังโอเคไหมทุกคนมันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งจริงๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะเอาเป็นว่าในช่วงที่มันก้ำกึ่งแบบนี้นะคะ มี pattern ให้เราเทรดเราค่อยเทรดและเทรดปุ๊บเก็บกำไรสั้นๆ เน้นเก็บสั้นๆก่อนดีกว่านะคะ ยังไม่เป็นเทรนด์ที่สวยงาม ยังไม่ใช่จุดที่เหมาะที่เราจะถือยาวโอเคเนาะอ่ะมาดูใน 4 ชั่วโมงนะคะ เห็นไหมทุกคนจะเห็น step การ วิเคราะห์ของฟิล์มเนาะคือฟิล์มจะไล่จาก time frame ใหญ่แล้วค่อยๆ step ลงมาใน time frame เล็ก ระวังนะคะสำหรับมือใหม่หลายๆคนนะคะเราอะชอบไปโดน time frame เล็กหลอกเปิดมาถึงปุ๊บเอาก่อนเลย1ชั่วโมง1ชั่วโมงแล้วย่อยไปรายนาทีบางทีย่อยไปถึง M1 1นาทีอย่างเงี้ยแล้วไปเทรดใน M1 นะคะมันค่อนข้างที่จะผันผวนมากๆแล้วก็อาจจะไปเผลอสวนเทรนโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นการเทรดใน time frame ที่เล็กเกินไปโดยที่เราไม่ได้ดู time frame ใหญ่ก่อนนะ อันตรายถ้าถามว่าฟิล์มเทรดใน M1 ไหมเทรดนะคะแต่เห็นป่ะว่าฟิล์มไล่มาจาก month week day นะคะแล้วถึงย่อยไป M1 คือเรารู้ว่าภาพใหญ่มันเป็นยังไงก่อนนะคะก่อนที่จะไปเล่นในภาพเล็กโอเคไหมคะตรงนี้ก็ฝากไว้แล้วกันเพราะว่า ตอนที่ฟิล์มเป็นมือใหม่เนี่ยก็เจอมาก่อนเหมือนกันแบบโอ้โหลงไปเล่นมันมากสวิงสุดๆโอ้โหเปิดแท่ง time frame 1นาทีตลอดเวลาแบบประมาณว่าเพื่อนชะเง้อมาดูกราฟเราแล้วแบบโหมันขึ้นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่หรอกมัน <laughs> ยืด <laughs> M1 แล้วก็ยืดกราฟอีกนะคะชอบนะคะให้มันวิ่งแรงๆนะคะก็โรคจิตเล็กน้อยนะคะใครเป็นแบบฟิล์มบ้างหาเพื่อนนะคะก็เลิกได้เลิกนะคะโอเคไหมดูได้แต่ดูภาพใหญ่ด้วยละกันเนาะทีนี้อ่ะมาดูต่อใน4ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันก็ยังไม่ไปไหนจริงๆแหละนะคะแล้วก็ถ้าใน4ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเทรนขาลงนะคะเป็นเทรนขาลงแล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างที่จะพักตัวนะคะแล้วก็นี่ ล่าสุดเนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยเห็นไหมก็ยัง ทำ high low ต่ำลงแบบนี้ค่ะแต่ก็ยังไม่สุดอะพักตัวออกแนวพักตัวมากกว่านะคะแต่ว่าเป็น sideway down โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะเทรด sell นะคะฟิล์มขอดูก่อนว่า มีอะไรให้ sell ไหมตรงเนี้ยถ้าจะ sell เนี่ยก็ยังไม่เจอ supply ที่แข็งแรงอยู่ดีนะคะ supply ที่แข็งแรงเนี่ยถูกใช้ไปแล้วนะคะเห็นปะเนี่ยจุดเนี้ยราคาเนี่ยมา action แล้วก็ย่อตัวลงไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าขึ้นมาตรงนี้อีกทีนึงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงเพราะว่าอย่างที่เรารู้เนาะ demand supply ยิ่งทดสอบยิ่งอ่อนแอนะคะ ส่วนการ buy เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรให้ buy เหมือนกัน <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยกราฟไม่ชัดเจนสักทางนึงเลยนะทุกคนอย่างที่ฟิล์มบอกถ้าจะ buy ได้เนี่ยก็ต้องรอให้ทะลุ supply อย่างน้อยๆต้องทะลุ supply ให้ได้แล้วก็อาจจะต้องมีการยก low ยก high สร้าง demand ใหม่ที่แข็งแรงอะไรแบบเนี้ยค่อย buy นะคะเอาตรงๆทองคำตอนเนี้ย ยังไม่มีจุดที่สวยแบบสวยสวยที่แบบเฮ้ยวันนี้รอเทรดตรงนี้แบบชัดเจนเลยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีนะคะถ้าในความคิดเห็นของฟิล์มเนาะคือถ้ามันไม่ชัดเจนแบบเนี้ยเรารอก่อนนะคะรอให้มันเฮ้ย pattern นี้เฮ้ยชัดเจน pattern นี้ใช้ได้แล้วเราค่อยเข้าไปเทรดเก็บกำไรสั้นๆหรือถ้ามันไม่มีจริงๆเราไปเทรดตัวอื่นก่อนค่ะอย่างของ Bravo เนี่ยมีมุมมองหลายผลิตภัณฑ์เลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพวกดัชนีนะคะพวก DE 30พวก US 100น้ำมันอย่างเงี้ยไปเทรดพวกนั้นก่อนได้ถ้าเกิดว่าพวกนั้นเนี่ยมันมี pattern ที่สวยงามกว่านะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเฮ้ย stick อยู่กับทองคำแค่ตัวเดียวเพราะว่าบางทีถ้าวันไหนเราไม่ได้กด เราอาจจะคันมือแล้วเผลอไปกดในจุดที่มันไม่ใช่แล้วมันเสียหายมากกว่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูเนาะถ้าอย่างของฟิล์มเนี่ยฟิล์มก็จะมี3ตัวหลักนะคะมีทองคำมี US 100แล้วก็มี DE 40 นะคะ ที่ผลัดเวียนกันนะคะ เทรดอยู่ 3 ตัวนี่แหละ อย่างน้อยๆเนี่ยใน 1 วันน่ะมีให้ได้เทรดแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเมื่อก่อนฟิล์มเทรดทองอย่างเดียวอย่างเงี้ย บางวันไม่ได้เทรดจริงๆนะคะ เพราะว่ามันไม่มี pattern จริงๆเนาะ ก็ลองดูนะคะ ลองศึกษาตัวอื่นดูก็ดีเหมือนกันนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าจะรอ buy เนี่ย ต้องให้มันทำลาย supply ให้ได้นะคะ แล้วก็ต้องให้มันยก high ยก low นะคะ แล้วก็สร้าง demand ด้วยนะคะ ถึงจะกลับมา buy โอเคไหมส่วนการ sell เนี่ยก็ยังไม่มี pattern สวยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ติดแนวรับตรงนี้อีกด้วยนะคะ คือถ้าจะ sell เนี่ยก็มองว่าก็ต้องสร้าง supply ที่ชัดเจนอะอย่างทะลุแนวรับนี้ลงมานะคะ แล้วสร้างเป็น drop base drop ที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วค่อยปรับตัวเด้งขึ้นมาแล้วค่อย sell นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแผนเทรดทองวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะงงๆแหละทุกคน ถ้าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ก็มองว่า sell ได้เปรียบใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใน day ขึ้นไปเนี่ยก็ buy ได้เปรียบนะคะ แต่ก็ยังไม่มี pattern ไหนที่น่าสนใจในการ sell หรือ buy แบบเต็มกำลัง โอเคเนาะ วันนี้นะคะ แผนเทรดทองก็มีประมาณนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ฟิล์มมีสัมมนาดีๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ แล้วก็วันที่ 27 มกราคม มาแบ่งปันให้กับทุกคนด้วย อย่างที่ฟิล์มบอกในต้นคลิปเนาะว่าตลอดทั้งปีนี้ของ Bravo นะคะ เราจะเพิ่มในเรื่องของความรู้ด้านการลงทุนนะคะ ลงทุนเป็นเงินที่เป็น passive income มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีสัมมนาที่ชื่อว่า Prime Investing นะคะ มาค้นหานักลงทุนในแบบที่ใช่ของตัวคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยสอนโดยโค้ชมุกมิกคนสวยของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ รีบทักแอดมินด่วนๆเลยนะคะ ยังทันอยู่นะที่จะเข้าห้องเรียนในวันนี้นะคะ และวันที่ 27 มกราคมนะคะ อันนี้เนี่ยมีบัตรผ่านประตูนะคะ ราคา 1,990 บาทนะคะสำหรับสัมมนามือใหม่ลงทุนในหุ้นนอกนั่นเองนะคะ ก็มาเรียนรู้การลงทุนในหุ้นในสินทรัพย์อื่นๆ ไปพร้อมๆกันนะคะ และเราจะเติบโตมั่งคั่งอย่างมั่นคงไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ อยากให้ฟิล์มมาแบ่งปันเรื่องอะไรเพิ่มเติม ในเรื่องของการลงทุนอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ พิมพ์มาได้เลยนะคะ ตลอดทั้งปีนี้เราจะมาสนุกกับการลงทุนไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ